เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางคีวิน คิเลเฮอร์นายด่านมือสองประจำทีมของเรา เมื่อเขาออกมายอมรับแบบตรงๆเลยว่ามันอาจจะถึงเวลาแล้วที่เขาจำเป็นจะต้องอำลาทีมไปในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เพื่อโอกาสลงสนามที่มากขึ้นและการก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งกับสโมสรอื่นแทนหลังจากฤดูกาลที่เพิ่งจบไปเขาก็ได้ลงเฝ้าเสาให้กับลิเวอร์พูลของเรามากถึง 26 เกมหลังจากทางอาริสัน เบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมได้รับบาดเจ็บแต่ทางคิลิเฮอร์ก็ยังยอมรับว่าการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเส้นทางอาชีพของเขา ผมได้ลิ้มรสการลงเฝ้าเสาและผมก็อยากจะทำแบบนั้นมาโดยตลอดนะความทะเยอทะยานหลักของผมก็คือการได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีม คิลเลเฮอร์กล่าวระหว่างการให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง The Athletic สำนักข่าวชื่อดังจากประเทศอังกฤษ ผมมีช่วงเวลาอันน่าทึ่งกับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลแห่งนี้นี่เป็นเส้นทางที่สุดยอดสำหรับตัวของผมและผมก็รักมันเป็นอย่างมากด้วย ผมรักสโมสรแห่งนี้ผมรักแฟนบอลและผมก็มีความสัมพันธ์อันยอดเยี่ยมกับบรรดานักเตะรวมถึงสตาฟโค้ชทั้งหมดผมรู้สึกว่าก้าวถัดไปสำหรับผมก็คือการขึ้นไปเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งไม่ว่ามันจะเป็นกับทางสโมสรลิเวอร์พูลหรือที่อื่นใด ทั้งนี้ตัวของคิเลเฮอร์ยังชี้ไปอีกด้วยว่าการลงเฝ้าเสาให้กับลิเวอร์พูลในเกมสำคัญที่พบกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นคือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าเขาสามารถโชว์ฟอร์มในเกมระดับท็อปได้ นอกจากนี้ตัวของมือกาววัย 25 ปีก็ยังได้รับคำชื่นชมจากฟอร์มการเล่นในเกมคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศที่เราเฉือนเอาชนะทางสิงโตเงือกครามเชลซี 1-0 จนกลายมาเป็นแชมป์ส่งท้ายให้กับตัวของทางเยอร์เกน คล็อปป์ ขณะเดียวกันตัวของเขาเองก็ยังคงมีสัญญาผูกมัดกับทีมของเราไปจนกระทั่งปี 2026 และซัมเมอร์ที่แล้วเขาก็ตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมมาแล้วหนหนึ่งแต่สุดท้ายก็เลือกอยู่กับทีมต่อไปหลังจากได้พูดคุยกับทางเยอร์เกน คล็อปป์ในช่วงเวลานั้น ผมพูดไม่ได้หรอกว่าเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วผมเป็นคนพยายามผลักดันให้ได้ย้ายทีมไปแต่ผมสามารถพูดได้ว่าผมอยากที่จะเริ่มต้นเส้นทางอาชีพของผมคิเลเฮอร์กล่าวต่อ เยอร์เกนคล็อปป์มาบอกกับผมว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับทางอาริสันเราต้องการให้นายอยู่ที่นี่ต่อไปจริงๆ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วผลลัพธ์ที่ออกมามันก็ work นะ เพราะในฤดูกาลที่ผ่านมาผมได้ลงสนามไปถึง 26 นัด แต่แม้กระนั้นมันจะมีการพูดคุยกันกับสโมสรในช่วงไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านับจากนี้ไป ในตอนนี้ทีมของเรากำลังง่วนอยู่กับเรื่องของผู้จัดการทีมที่กำลังจะย้ายออกไป และการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนเขา แต่พอทีมงานชุดใหม่ได้เข้ามารับงานกับสโมสรอย่างเต็มตัวแล้ว มันก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของผมตามมา ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของผู้รักษาประตูของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูในรายของแนวรุกคนสำคัญที่สุดภายในทีมของเรา ซึ่งนั่นจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันบ้าง เมื่อตัวของเขาเองก็เหลือสัญญากับทีมของเราอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้น ซึ่งผูกมัดเจ้าตัวไปจนกระทั่งช่วงซัมเมอร์ของปี 2025 นอกจากนี้ปัจจุบันตัวของทางซาลาห์เองก็กำลังจะอายุครบ 32 ปีในเดือนหน้านี้แล้วอีกด้วย เรียกได้ว่าเขาได้ก้าวเข้าสู่ช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพอย่างแท้จริง นั่นจึงทำให้ทางมาร์ค ลอเรนสันอดีตนักเตะระดับตำนานของทีมเรา ซึ่งในตอนนี้ผันตัวมารับงานเป็นกูรูกับทาง BBC สำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษก็ออกมากระตุ้นให้สโมสรตัดใจยอมขายซาร่าออกจากทีมแอนฟิลด์ไป เพราะนี่จะเป็นทางสุดท้ายที่เราจะทำเงินก้อนโตได้ในระดับเกินกว่า 100 ล้านปอนด์สำหรับตัวเขา ซึ่งจะส่งผลดีกับทุกฝ่าย เพราะมีความรู้สึกจริงๆว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะย้ายทีมออกไปนะ ลอเรนสันกล่าว ผมก็แค่คิดว่าซาอุดิอาระเบียจะเป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับเขาในการย้ายไปที่นั่น คุณจะเห็นได้เลยว่าเขาเล่นไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะ โดยเฉพาะตอนท้ายฤดูกาลที่เขาแสดงถึงความฉุนเฉียวอยู่ตลอด ดังนั้นเขาไม่ใช่นักเตะคนเดิมแบบที่เราคุ้นเคยกัน หากลิเวอร์พูลได้ค่าตัวของเขาที่ 100 ล้านปอนด์จากซาอุโปรลีกผมก็คิดว่าพวกเขาจะต้องรับมันเอาไว้พิจารณาเลยนะ แน่นอนว่าซาร่าทำผลงานได้อย่างสุดยอดให้กับลิเวอร์พูลตลอดช่วงเวลาหลายปีนี้ แต่ตัวของเขาเองก็ดูเหมือนว่าจะอยากเปลี่ยนสโมสรเหมือนกัน และโดยส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ได้จะพูดหรือจะทำอะไรที่ไม่ให้ความเคารพในตัวเขา เมื่อฟังเรื่องราวของคนที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูคนที่ตกเป็นข่าวพัวพันเรื่องการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางโรดริโก้แนวรุกสตาร์ดังจากทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดหลังจากทางมุนโดเดปอร์ติโบสื่อชื่อดังจากประเทศสเปนเองเป็นต้นทางที่เต้าข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมาว่าตัวของนักเตะไม่มีความสุขกับสถานการณ์ที่ซานเดียโกเบนาบิวหลังจากทางคริยองเอ็มปาเป้ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสกำลังจะย้ายทีมเข้ามาและนั่นก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อตำแหน่งตัวจริงภายในทีมของเขา ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เจ้าตัวอยากจะย้ายสโมสรออกไปและมีทางลิเวอร์พูลของเราที่พร้อมจะอ้าแขนรับเขามาใช้งานต่อจนกลายมาเป็นตัวเต็งที่จะคว้าลายเซ็นนักเตะรายนี้มาครอบครอง ทว่าจากรายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นนั้นหากเรามาวิเคราะห์กันให้ดีก็จะเห็นว่าต้นทางอย่างทางมุนโดเดปอร์ติโบที่เป็นสื่อซึ่งรายงานออกมานั้นเป็นสื่อจากทางแคว้นคาตาลันแต่กลับไปรายงานข่าวเรื่องการย้ายทีมของนักเตะเรอัลมาดริดซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นถึงนัยยะบางอย่างแอบแฝงซ่อนอยู่แล้ว ด้วยเหตุนี้จึงทำให้รายงานข่าวนี้มีความน่าเชื่อถือค่อนข้างต่ำและล่าสุดมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆเมื่อตัวของทางโรดริโก้ได้ออกมาปฏิเสธรายงานข่าวดังกล่าวและยืนยันว่าเขายังคงมีความสุขกับทางเรอัลมาดริดแต่มันคือสื่อบางเจ้าต่างหากที่พยายามจะบิดเบือนคำพูดของเขาไปตีความคนละทางกับสิ่งที่เขาพยายามจะนำเสนอออกมา คำพูดของผมถูกตีความไปคนละบริบทกับสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อสารออกไปเลยนะโรดริโก้กล่าว ข้อเท็จจริงก็คือผมมีความสุขอย่างยิ่งยวดกับทางเรอัลมาดริด มันเป็นความฝันที่กลายมาเป็นความจริงสำหรับตัวของผมเลยกับการได้ย้ายมาเล่นที่นี่และได้อยู่กับสโมสรแห่งนี้ในตอนนี้ผมขอโฟกัสที่การช่วยให้ทีมของเราผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นสมัยที่ 15 ให้ได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมาให้สัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้นคล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรากันบ้าง หลังเจ้าตัวยอมรับเลยว่าเขาคงอยู่คุมทีมไม่ได้นานถึง 9 ปีแบบที่พาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จเช่นนี้หากเขาไปคุมทีมอย่างทางเชลซีที่มีการปลดผู้จัดการทีมเป็นว่าเล่นเผลอๆแล้วเขาอาจจะทำงานได้ไม่ถึงปีเลยด้วยซ้ำ คุณจินตนาการดูนะว่าลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่มีเงินไม่จำกัดไหมล่ะ แล้วลองคิดดูว่าคริยองเอ็มปาเป้ย้ายมาที่นี่สิ ลองนึกภาพเบลลิงแฮมย้ายมาหรือเออร์ลิงบราวฮารัน นั่นไม่ใช่ตัวเราเลย คล็อปป์กล่าว มันไม่เข้ากับเรา เราได้ทำในสิ่งที่เราได้มาด้วยวิถีทางของลิเวอร์พูล เรามีการพูดคุยที่ยากลำบาก และในช่วงเวลาเดียวกัน สโมสรอื่นไม่ได้ทำอะไรแบบนั้น เรามีการขยายอัฒจันทร์ทั้งสองฝั่ง สร้างสนามซ้อมแห่งใหม่ เราซื้อสนามซ้อมเมลวูดกลับมาด้วย ไอเดียที่งี่เง่าที่สุดที่ผมได้ยินก็คือการที่เราขายมันออกไปนั่นแหละ เจ้าของสโมสรทำในสิ่งที่พวกเขาควรทำ มันเซอร์ไพรส์มากเลยนะ กับการที่มีคนบอกว่าเจ้าของของเราอยากได้เงิน ขอโทษด้วยที่ต้องบอกว่าไม่ใช่พวกเขาได้เงินทุกวัน แต่พวกเขามีการลงทุนมาในสโมสร และนั่นคือแนวทางที่โลกดำเนินไป เราควรจะมีความสุขกับการที่เรามีเจ้าของแบบนี้มากกว่านะ ไม่ใช่คนที่ไปทุ่มซื้อสโมสรในกรุงลอนดอนหรืออะไรแบบนั้น เพราะผมคงจะคุมทีมลิเวอร์พูลได้ไม่ครบปี ถ้ามีเจ้าของเช่นนั้น เขาอาจจะมาบอกกับผมว่านายพัฒนาทีมได้ดีแล้วนะ แต่มันดีไม่พอปลดเขาไปซะ ถ้าปีต่อมาก็ปลดเขาอีก จากนั้นก็เล่นฟุตบอลในแบบที่ทุกคนคิดว่าเนี่ยจะเป็นการ comeback กลับมาได้แล้ว แต่สุดท้ายผู้จัดการทีมก็โดนปลดไปอยู่ดี ดังนั้นสำหรับเราแล้วผมมองว่าเรามีเจ้าของสโมสรที่มีความรู้สึกรับผิดชอบต่อทีมนี้ พวกเขามีความทุ่มเทอย่างหนักเพื่อจะนำทีมไปสู่ความสำเร็จ ผมรู้สึกว่าผมได้รับการสนับสนุนอย่างที่ควรจะเป็น เราทำได้ดีที่สุดแล้วเท่าที่เราจะสามารถทำได้ แล้วผมก็โอเคกับสิ่งนั้น เมื่อฟังบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้นคล็อปกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับบทสัมภาษณ์ของตัวเขาอีกเช่นเดียวกัน แต่เป็นการแทรกกลับไปยังทางอริกเทนฮากนายใหญ่หัวใสของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเรากันบ้าง หลังจากก่อนหน้านี้ตัวของทางเทนฮากเองได้ออกมาโจมตีผลงานของทางอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลที่เขาได้ทำเอาไว้กับทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเลยว่ามันไม่ได้มีอะไรดีเด่นแบบที่คนพูดถึงกันไป และผลงานของเขาก็ยังสู้กับทาง PSV ไอโฮเฟนในลีกบ้านเกิดไม่ได้เลยด้วยซ้ำเมื่อทางคล็อปป์ได้ยินเช่นนั้น ระหว่างที่เขาไปขึ้นเวทีอำลาสโมสรลิเวอร์พูลของเราเป็นครั้งสุดท้าย เจ้าตัวก็ได้ใช้โอกาสนั้นในการออกมาปกป้องทางสล็อตและชี้ชัดเลยว่าลิเวอร์พูลของเราไม่ได้ทุ่มเงิน 80 ล้านปอนด์เพื่อตำน้ำพริกละลายแม่น้ำแบบกุนซือบางคน แล้วเอาเขามาปล่อยยืมตัวออกไปเช่นนั้น ซึ่งเจ้าตัวก็สะท้อนถึงตัวของทางเจดอนซานโช ปีกตัวเทพที่ทางยูไนเต็ดไปทุ่มซื้อมาจากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่กลับปู้ยี่ปู้ยำเขาไม่เหลือซากจนสุดท้ายปล่อยยืมตัวเขากลับไปที่ดอร์ทมุนด์อีกครั้งและเจ้าตัวก็นำทีมผงาดขึ้นไปเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นการตอกหน้าพวกเขาครั้งใหญ่ หากทั้งโลกสูญเสียความมั่นใจในตัวนักเตะไปคนที่ต้องอยู่หนุนหลังพวกเขาก็คือทางผู้จัดการทีมนะคล็อปป์กล่าว ผมไม่ซื้อไอเดียกับการที่เราจะไปตราหน้านักเตะว่าเป็นพวกที่ไร้ประโยชน์แบบที่สโมสรอื่นกำลังทำกับการทุ่มเงิน 80 ล้านปอนด์ไปซื้อตัวเขามาและกลับปล่อยยืมตัวเขาออกไปแบบนั้น แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ